ที่โรงแรมเซ็นทราอุดรธานีมูลนิธิชุมชนขอนแก่นทศวรรษหน้า โดยนายเจริญลักษณ์เพชรประดับ เลขาธิการมูลนิธิ หัวหน้าโครงการวิจัยสานมิตรภาพพัฒนาความร่วมมือ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของจังหวัด ตามแนวถนนมิตรภาพและพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจ พื้นที่พิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ซึ่งก็คือจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี และหนองคาย เปิดเวทีเสวนาล้อมวงคุย แสดงเจตจำนงในการสานมิตรภาพ ร่วมมือกันพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนของจังหวัด พื้นที่ตามแนวถนนมิตรภาพ จังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี และหนองคาย พื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายเจริญลักษณ์เพชรประดับ เลขาธิการมูลนิธิ ได้แสดงเจตจำนงในการสานมิตรภาพ เป็นการพัฒนาพื้นที่การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม หรือมิตรภาพฟอรัมสำหรับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน และผู้ที่สนใจค่ะ ซึ่งเวทีนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ที่ปรึกษาหารือ และสร้างความร่วมมือกันในการพัฒนาเมืองให้มีความยั่งยืน และพัฒนากลไกความร่วมมือใหม่ในลักษณะหุ้นส่วนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำ โดยการสนับสนุนของหน่วยบริหารและจัดการทุนวิจัยด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งการเสวนาในครั้งนี้ค่ะจะช่วยดึงองค์คาพยพต่างๆ เข้ามาค่ะ เกิดช่องทางด่วน ที่จะทำให้เกิดการสานมิตรภาพของเส้นทาง 4 จังหวัดทำให้บรรลุเป้าหมายเกิดเมืองศูนย์กลาง การเจริญทางเศรษฐกิจ และเป็นการกระจายโอกาสให้กับทุกคนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งองค์ประกอบของโครงการนี้ค่ะจะเห็นว่ามีภาคส่วนต่างๆ มาร่วมหารือ จะทำให้เกิดพลังของการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงของระเบียงเศรษฐกิจมิตรภาพนี้ค่ะ
ครม.จะประกาศไปแล้วว่าเป็น มุ่งเน้นในเชิงของอุตสาหกรรม ชีวภาพ อุตสาหกรรมเกษตรและอาหารนะคะ เมื่อโอกาสหรือภาพใหญ่เป็นแบบนั้นเนี่ยนะคะใน 4 จังหวัดเนี่ยจะมองเห็นโอกาสนี้อย่างไรนะคะมองเห็นโอกาสตรงจุดนั้นแล้วเนี่ยช่วยมองต่อด้วยว่าเราจะพูดง่ายๆเราจะมีผลิตภัณฑ์อะไรเราจะมี Product อะไรเราจะทำอะไรแล้วเราจะไปยังไงต่อนะคะที่จะใช้โอกาสหรือบริบทของการเมืองและก็บริบทของ สังคมที่หล่อหลอมกันนะคะเพราะฉะนั้น เราจึง หน่วยบริหารราชการทุนและการพัฒนาระดับพื้นที่จึงได้ทาบทามมูลนิธิชุมชนขอนแก่นทศวรรษหน้าโดยคุณเจริญลักษณ์เพชรประดับซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่คร่ำวอด